สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 6-12 มิถุนายน 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพระราหูเจ้าเรือนของคุณนะคะ โคจรไปอยู่ในภพสัจชะ ร่วมกับดาวมฤตยู และดาวศุกร์เจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะที่เป็นปฐมเกณฑ์ค่ะ ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนานะคะ ส่วนดาวอังคารเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนสัจชะก็ไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีคู่สมพล เจ้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะค่ะ โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี และดาวเกตในภพกระดุมพระเรือนการเงินค่ะ เป็นศูนย์พาหะนะคะ ไปอยู่ในตำแหน่งนำหน้าลัคนาค่ะ และยังมีดาวอาทิตย์นะคะ เจริญปัตตนิโคจรอยู่ร่วมกับดาวพุธเจริญปุตตะและเจริญมรณะ อยู่ในภพพันธุเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ส่งผลให้ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ คุณนั้นจะได้รับความสำเร็จได้รับความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน ที่มาจากความสามารถของคุณในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ดีค่ะทำให้คุณได้รับการยอมรับ รวมทั้งได้รับการสนับสนุนผลักดันในเรื่องของการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่และก็คนรอบๆข้างด้วยค่ะ การงานต่างๆของคุณนะคะ ที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ สัปดาห์นี้จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ งานที่คุณไปเจรจาหรือว่าติดต่อเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณก็ยังคงต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะคะ ต้องหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะได้รับผลการเงินเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ จะมีรายได้จากกิจการใหม่ๆนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือแนะนำช่องทางการสร้างรายได้ให้กับคุณค่ะ หรือหากมีการไปเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์การเงิน หรือว่าไปยื่นกู้ขอเครดิตมาลงทุนนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จค่ะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะ ระวังการซื้อของออนไลน์ค่ะ อย่าใช้จ่ายเงินจนเกินตัวนะคะ แล้วก็อย่านำเงินไปลงทุนอะไรที่เป็นการเสี่ยงๆด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดสัปดาห์นี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะพบรักกับเพื่อนใกล้ชิดกัน หรือกับคนที่คุณมีการไปพูดคุยปรึกษาหารือกันบ่อยๆ จนเกิดความรู้สึกดีๆค่ะ เกิดความประทับใจในตัวของกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะมาจากสิ่งที่คุณนั้นไปปรึกษาเขา หรือว่าเขามาขอคำปรึกษาคุณค่ะ และส่วนคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในสัปดาห์นี้นะคะ คู่ครองคนรักจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องต่างๆค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ